เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มียังอ่ะ
เป็นหยังมันกัดขา
หักเหรอหักเหรอ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนาๆที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับและที่เข้ามารับชมช่อง น้อยๆของผมนะครับว่าช่องคนบ้าเย่อฟิชชิ่งนะครับก็วันนี้ก็ มีโอกาสได้ออกหมายครับ ก็มาหมาย <laughs> ไม่ไกลครับเป็นหมายเดิมหมายที่เคย ดึงตะภาพก็มาลุ้นกันดูว่าไปไกลไม่ได้ครับช่วงนี้ก็มีภารกิจที่ต้องทำ ก็เลยมาลองดูสักครึ่งวันจะเป็นยังไงบ้างก็ช่วงเช้าครับก็ลุ้นกันดู ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศเหมือนเดิมครับหมายเดิม แต่เพิ่มเติมคือผักตบเพิ่มขึ้นมา มาลุ้นกันดูว่าวันนี้เราจะมี อะไรให้เห็นไหม สัตว์ประหลาดไหมวันนี้ก็เหมือนเดิมครับมากับน้าเขาสองคน น้าเขาก็ลงหลิว คันหนึ่งแล้วก็สปิวคันหนึ่ง ของผมก็เล่นหลิวคันเดียว โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกัน ดิด ดิดน้ำจับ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  ครับผมก็วันนี้ก็ จะตกเป็นระยะ สี่จุดห้า นะครับระยะ สี่จุดห้า เหมือนเดิมครับ เป็น ตกเป็น balance นะครับ balance หน้างอ ก็เรียก balance J นะ balance หน้างอ <laughs> หนึ่งตะขอนะครับก็ สาย main ก็ สี่จุดศูนย์ ครับสายหน้า สี่จุดศูนย์ ตะขอเบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับ วันนี้เล่นตะขอเล็ก หาปลาเล็กหน่อย <laughs> ชินุรู ศูนย์จุดแปด ก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าก็มาลุ้นกันดูครับ หมายแรก ลงน้ำไปแล้ว ครับไปลุ้นกันดู แต่ปลาค่อนข้างเงียบครับตอนนี้ไปคลองไหนก็ค่อนข้างเงียบ นะครับเดี๋ยวปลาเข้าหรือยังไงเดี๋ยวให้ดูอีกทีครับผมเนื่องจากค่อนข้างเงียบไม้แรก ครับผมน้าน้าเขาโดนแล้วครับ เดี๋ยวสวิงกัน แมนบ่ ซกบ่
สวาย
สบายบ่
สวายเขาไอ้นี่แล้ว
เออ
เหมือนเขียวแล้ว
ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวนะยอดแป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กินไฟกินไฟ
อะไร
กินไฟกินไฟกิน
โอ้โอ้ตกใจตกใจเดี๋ยว
เดี๋ยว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  โอ้จุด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 กินไฟกินไฟ
กิ่งกิ่งไผ่
กินไฟมันบอกไปทั้งพุ่น เดี๋ยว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 
นายยอดเดินมาทางนี้แหละเดินมาทางนี้แหละ ได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟอตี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 เดี๋ยวมันติด
อืม ไม่ได้เตียงอยู่เฉยๆได้นั่ง
กินไฟกินไฟกินไฟ
นั่ง
ขึ้นหนึ่งที่ละ เออ โอ้โห
โอ้ยนั่งบ่หายใจเลยนี่
ยาเทดิน
<laughs>
แห้งเลยไหมล่ะ
นั่งบ่หายใจพร้อมเลยนี่
กินไฟกินไฟ มันบ่ไปทั้งพูนไว้หามแสดงว่าปลามาตาจริงไฟ
ปลาเออปลามาจากข้างใน ไม่มันรู้ที่ซุก
มองเข่ามันน่ะเดี๋ยวจิ๊ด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 โอ้ยหายใจบ่ทั่วท้องเนาะ
<laughs> คันหลิวคันหลิวอย่างเงี้ยแหละคันหลิว
โอ้ ย่ำใดก็ย่ำนั่นนะรถ
คันหลิวครับวันนี้สงสัยปลาเขาเราแอค <laughs> อ่ะมันมันใจเบ็ดว่าวันนี้ วันนี้มันใจเบ็ดเบ็ดเบอร์หก
สาม
<laughs> เบอร์สามบ่ ไม่ให้เล่นเบอร์หน่อย
ฮะ
เบอร์สามฮูบ่เซมา
สามหูจังไดจิจินูเด้อ
จิโนเบอร์สาม
เออ
อ๋อจอ
<laughs> จินูว่าสามเนี่ยครับ
เล่นก่อนเล่นไปก่อนเดี๋ยวมันยังไม่นี่
โอ้ย กินไปไหม โอ้ยกูบ่แสบน้ำใต้สวิงนี่แหละเดี๋ยวนี้
<laughs> ว้ายสวิงมันกัน
โอ้มันเป็นสวิงปลาน้อย สมควรที่ตักได้ก็ตักบ่ได้เด้บัดนี้
อืมได้เสียวยัง
ได้แล้วมันง้อมแล้ว
ไอ้มันง้อมหมดละ <laughs> เล่นให้มันง้อมหมดละ
โอ้ยใจบ่ตัวตัวเกิน
<laughs>
ตั้งหากนี่ครับ เออมันกินเม็ดตั้งหากโอ้โอ้โอ้
โอ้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  โอ้ย คัน คันคันเอาอยู่ครับแต่ว่าลุ้น สู้ไปสู้ไป
เต็มที่เลยเดี๋ยวทำขัด
ฮะ มันก็ยังสั้นนะ มันก็ต้องคัดยังสั้นนะ
บ่ขัดมันบ่ได้กินมันนี่เหือกูแตกเลยเด้อ ขึ้น ขึ้น
เฮ้ยฮึ ฮึ มียังอ่ะ
เป็นหยังมันกัดหักกันที่หำ
หักเหรอ หักเหรอ เฮ้ย
มันหักตัว
โอ้ย
เอาทวน
เดี๋ยว
อุ้ย
มันมันเล่นมาทางคือ
เอา
เดี๋ยวปล่อยหย่อนหย่อนลงไปน้อยโอ้ย
เอา
หย่อนลงไปน้อยมัน
เอา
หย่อนลงไปน้อย <laughs> โอ้หย่อนลงไปน้อย โอ้ งัดแห้งงัดงัดหนักโคตรอ่ะระเบิดอ่ะคันระเบิดอ่ะ โอ้ย อึ๊บเอาครับปลา
บ่งัดตัวแท้เฮ็ดจังได๋ จะไปเฮ็ดแนวใดเอา
สวายครับ งัดงัดระเบิดครับไซส์สามโลได้บ่นี่โอ้สาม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 โลได้อยู่มั้ง
สามที่บาทที่ตัวน้อย
<laughs> ฮะ เห็นบ่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูครับเพื่อนๆครับ คันระเบิดไปแล้วดังโบ๊ะ โอ้ย เนี่ยครับมัน สู้ไหวแต่ แต่ แต่มัน
เนี่ยมันยังมันก็ไปไปบ้านมัน
หนักหน่อยนึงโอ้ โอ้
โอ้ยไปเหยียบทุนกันหักซะเนาะ
ใช่ละ วางหาโอ้ยไม่สามแล้วนี่
สามพี่บาทกับสามพี่ตัว
โอ้ เพื่อนๆครับ
โอ้ย
ดูครับไซส์ไม่น่าสาม
เบ็ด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 ทำเบ็ด
โอ้ชินุเบอร์สามเลยนะ
เออ
ว่าสั้นยังไง
เออเอา
ดูครับ
โอ้
สวายครับ
หลอดเป็นแน่เลยอีก
ไซส์สี่สี่โลได้อยู่มั้ง โอ้ยตายตายตาย
มันได้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าขอสำคัญ
แต่ว่า ไปไปแล้วครับ
โอ้
<laughs> สี่ร้อยไปแล้วครับ
โอ้แต่แม่นมื้อนั้น ไข่ตกมันอยู่ให้จังซี่ก็ระเบิดวะ
อืม ไปครับ ดูอีกทีครับ เพื่อนครับปลาเข้าเราแอคได้อยู่ โอ้สวิงสวิงสี่ห้าครับ เต็ม อืมโอเคครับ
ที่แรกว่าที่เก้าตกโอ้เก้าตกคุณเขายังชีวิตตกอยู่ได้เลย
อืม
ที่ผ่าปอนไหมตัวนั้นไหมสายไหม
แต่ขอหน่อย
ขอหน่อย
โอ้ยของเขาเอาแล้วครับแต่ของผมยังไม่ยังครับ
เพราะว่ามันหยุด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 เลย
น้าเขานำไปแล้วครับไซส์สี่กว่าได้อยู่ สวายครับพร้อมกับคันระเบิดไปแล้วครับ
ข้าวหนัก
คัน คันนิวดากอน ไปแล้วครับ ระเบิดระเบ้อ
ประมาณนึง
ดีปลาปลาเลยนะเขาเรียกว่าปลามันเริ่มไม่นี่ละ ปลามันเริ่มเหนื่อยมันก็เลยไม่ยังไม่พุ่ง เพราะมันต้องรีบงัดครับงัด
บ่งัดก็ลองเบิ่งซิ
ไม่งัดก็กอไผ่ครับกอไผ่เหมือนที่เคยครับป่าไผ่ทั้งนั้น
โอ้ โอ้อยู่เว้ยครับ
หืม อยู่ ฮะ ว่างง่างดอกเบอร์สามอ่ะ <laughs> เล่นชินุเบอร์สามนะครับนะเขาเล่นชินุเบอร์สามตกหลิว ครับผมวันนี้ก็ ผลงาน <laughs> ไม่มีนะครับก็เงียบเงียบกิ๊บเลยมีแต่ของน้าเขาที่ได้ไปสวายตัวหนึ่ง ของผมก็เงียบครับปลาไม่เข้าครับ เฮ้ย เลยไม่เห็นผลงานเลยครับวันนี้ก็ น่าจะแห้ว <laughs> เลยครับนี่ครับตกปลาครับก็จะมีอะไรมากมายก็ถ้าปลาไม่กิน มันก็ไม่กินครับ <laughs> ก็อย่าลืมครับฝากติดตามผลงานนะครับคนบ้าเย่อฟิชชิ่งครับ คลิปนี้ก็ แห้วครับ <laughs> แห้วตามระบบก็มีของน้าเขาที่ได้สลายไปตัวหนึ่ง ก็เดี๋ยวให้ดูปลาสวายของน้าครับช่วงเก็บของโอเคครับวันนี้ก็ ลาแค่นี้ครับฝากติดตามผลงานนะครับคนบ้าเย่อฟิชชิ่งครับวันนี้ลาแค่นี้ครับสวัสดีครับ มาเม็ด เม็ดนิ่งเขาจุบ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 จู ครับผมนะเขาก็โดนอีกแล้ว
ส่งยากแท้
<laughs> โดนอีกแล้ว มันขึ้นมาอ่อยสองสามรอบแล้วครับตัวนี้ ก็เห็นมันขึ้นมาอ่อยกัน ประมาณสองสามรอบแล้ว จะเก็บเก็บของกลับก็ไม่ได้เก็บสักที
บ้าผู้เดียวบ่
มามาคนเดียวนี่นะเขามาคนเดียว ปลาติดอยู่คนเดียว เป็นไงล่ะคันนี้คือคือว่าคันนั้นปะ
โอ้คืออยู่ คง
มา
สปีดดีอยู่ตัว
มันหนา
ปีดดีอยู่ครับ
อืม แต่คันมันยาวนะคันยาวกว่าหน่อย ปัญหาคือเพิ่นสิยกขึ้นยังไง
ไปเยอะไปเยอะ
ปุ๊บโอ้ยหางได้เลยหาง
เดี๋ยวเฮ้ยจะตื่นหน่อยดิ
โอ้ย เดี๋ยว มาถึงมาถึง
โอ
เออ้
โอ้ย
อ่า
อ่าหาสองกู
ได้เอ้ยยันยันลงมายันลงมาไหมอ่ะ เดี๋ยวดีดเสตากัน
หาสองหาสองรุดบ่
บรูดพุ่นนะเต็มปากอายะพุ่นนะ
โอ้ย เต็มเครื่องวะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวปล่อยปลากันดิ
เออ ยังยังไม่หลุด ไซส์สวยอยู่ครับ
โอ้
ไซส์สองโลกว่าสามโลสองโลกว่าได้อยู่
ฟันปลาเจ้าของ
อืม ปลาเขาเราแอคอีกแล้ว
โอ้ยสัตว์ก็จะเต็มปากคักจังวะ
โอเค เก็บครับเก็บ
เงี้ยสุดนี่ไหม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วน วนมาจนได้
อ๋อ
รุนแล้ววะ
ปลา
ครับไปกลับบ้านได้แล้ว
อยู่ได้ ไปหนี
ติดงานไซส์สามได้อยู่สองโลกว่า
อ๋อ เออ
เอาเสร็จแล้วเอาเอากระชังเอาถุงถึงเอจับถุงให้ผมหน่อย
โอ้ยเดี๋ยวคนแน่ เกะกะเบียดอยู่
เอาเอาจนได้เพื่อน ผมว่ามันโมเมนตัวนี้มันเม็ดเม็ดใหญ่ๆนะไหม
โอ้ยมัน ใส่ละปลา
เอา ตายแล้วครับผมผลงานของวันนี้ครับ ว่าแล้วครับมันไม่ดิ้น โอ้ยตายเสยวะ
ว้าย ตัวดีตัวบริขา
โอ้บ่เน่าดอก บ่ทันได้เน่าดอก เขาก็ตายครับเนี่ยตัวหนึ่ง ของน้าเขา แล้วก็ยีสกเมื่อกี้ครับ ตัวหนึ่ง ยีสก
ใจไป
สองสองตัวของน้าเขาหมดเลย แต่เราแอคได้ ปลาเขาเราแอค <laughs> สองตัว ผมให้ดูผลงาน นี่ครับ ไซส์ พับพับพับโอเคครับ งานวันนี้